สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ข้าวแลง ก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว วันนี้เป็นฝรั่ง แซนด์วิชค่ะ ลดหุ่นไม่ได้ค่ะ หิว ก็แซนด์วิช <coughs> มาเพื่อน กินด้วยกัน เกิดมารวยก็แบบนี้นะคะ กินแซนด์วิช <laughs> กล้วยไปแล้วหนึ่งลูกค่ะ กล้วยลงท้องไปแล้วหนึ่งลูก อายุขนาดนี้แล้ว กินเพื่ออยู่นะคะ <laughs> สองแผ่น กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน เราไปลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะคะ จะได้เงินคนชรา เขาให้ลงลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะ ลงเรียบร้อย รอ ขอแก็บอยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะ มีโปรไบโอติก ไม่มีน้ำตาลทราย มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ กินได้ค่ะ กินแล้วก็ ไปปั่นจักรยานสองกิโล กลับมากิน กินเสร็จก็ออกกำลังกายถูบ้าน อยู่คนเดียว สบายใจ อยู่กับแมว อยู่กับหมาน้อยจ้ะ อยู่กับทวดกับเหลนค่ะ ลูกๆเขาออกเรือนหมดแล้ว เราก็ มีเพื่อนเป็น สิงสารสัตว์อะค่ะ มีความสุข อยู่มานานแล้ว อยู่ได้ ว่าเป็นอย่างดอก มีความสุขดี อยู่กับงาน แต่ก่อนอยู่กับพ่อค่ะ ทีนี้พ่อจากเราไปแล้วเราก็เลยต้อง เข้มแข็งขึ้น อยู่ให้ได้ มีอะไรอีกเยอะแยะที่เรายังไม่รู้ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่เห็น เดี๋ยวเราจะต้องทำแล้ว เวลาเหลือน้อย ทำอะไรให้มีความสุข ไม่ ไม่ผิดศีลธรรม มีความสุข มีความพอใจ เป็นเพื่อนกันนะคะ สาวๆ เป็นเพื่อนกัน เรามีกิจกรรม มีงานฝีมือ ต้องทำ ไม่ได้ว่าง มีการออกกำลังกาย วันวันหนึ่งมีอะไรทำตั้งเยอะแยะ มีความสุข อยากทำอาหารทำ ไม่อยากทำอาหารก็กินแซนด์วิชค่ะ ไม่ต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านหรือเป็นล้านหรือเป็นหมื่นเป็นแสน ก็มีความสุขได้ที่ใจเราพอเพียง คลิปออกกำลังกายไม่ลงแล้วนะคะ เพราะว่า เราออกของเราชิวๆ ไม่ได้มีหลักการอะไร ก็ดูเขาบ้าง สร้างกล้ามเนื้อ มันลดยากค่ะ ก็ตามประสา ออกไปตามประสาสวนะคะ ออกไปตามกำลังของเรานะคะ เท่าที่เราทำได้ ไม่ได้เคร่งเครียด สำหรับเนตา เอาที่สบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง การทำงาน การออกกำลังกาย ใช้ชีวิตเดินทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เอาให้มีความสุข เอาที่พอเพียงพอใจเราค่ะ สาวๆ อะไรทำแล้วมีความสุขก็ทำ ที่ไม่ผิดศีลธรรม แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอจัดการกับ แซนด์วิชนี้ก่อน แล้วพบกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ